พระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เปิดโลก ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ญาณบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ณการบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ สาธุ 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 บทสวดนี้จะช่วยเสริมดวง เปิดดวงชะตา สามารถช่วยพลิกชีวิตให้พบเจอทางออกทางสว่าง และช่วยให้ความมัวหมองหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ บรรเทาเบาบางลง สำหรับใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือภาวะวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกดดัน ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที มีแต่ปัญหาอุปสรรคเข้ามา ยอดขายตก ค้าขายไม่ดี จะหยิบจับอะไรก็ดูเป็นกังวลไปเสียทุกเรื่อง ผิดหวังเรื่องความรัก ครอบครัวร้าวฉาน เจอแต่คนไม่จริงใจ เข้ามาหลอกลวง หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเป็นหายหาย โรคเวรโรคกรรมก็หาสาเหตุไม่ได้ แนะนำว่าให้รีบนำคาถาของพระพุทธเจ้าไปสวดภาวนาบ่อยๆ เรื่องร้ายๆ ก็จะค่อยๆคลี่คลายเบาบางลง แล้วชีวิตจะพบทางออก เจอหนทางสว่างค่ะ